ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแจ๊ะแซะทุกความจริงนะฮะ นี่คือเทปพิเศษและเป็นเทปแรกคุณผู้ชมฮะ เทปแรกของปี สองพันยี่สิบสอง มันต้องพิเศษหน่อยถูกต้องไหมฮะ นี่คือแจ๊ะแซะทุกความจริง ที่ผมบอกคุณผู้ชมทุกคนเลยนะฮะว่ามีแขกรับเชิญครับคุณผู้ชมฮะ แล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าแขกรับเชิญที่มาวันนี้เป็นเหล่าซุปเปอร์สตาร์ของโลกลูกหนัง นี่คือนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ฮะ เราจะต้องขอเสียงตบมือต้อนรับเนย์มาร์ครับ
สวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีครับสวัสดีพี่โอ้ตัวจริงพี่อะนะก็เท่เหมือนกันนะพี่นะ
เป็นทำไมไม่นั่งฮะโยกทำไมครับพี่เน
ผมฟิตครับพี่ทักษะต้องระดับโลกหน่อยพี่คนเรามันต้องแบบดอดตลอดพี่ครับพี่
ตอนนี้ฮะ อันนี้ทักษะระดับโลกหรือมึงเป็นอาจารย์หนูเดินมา
อ๋อต้องฟิตตลอดพี่ครับพี่
อ๋อ
อืม
เขาบอกกันว่าคุณเนี่ย
อืม
เป็นยอดแข้งระดับโลกไอ้คุณอยู่ทีมอะไรครับอะไรแบงแบงนะ
อืม แสงแจงแมงพี่
อะไรอะไรนะ
แสงแจงแมงปลารีแสงแจงแมงครับพี่โอ้ไม่รู้จักได้ไงงอนดังขนาดนี้
แต่เขาว่าเขาบอกว่าคุณเนี่ยมีทักษะระดับห้าดาวจริงหรือเปล่าฮะ
อืม อ้าวห้าดวงห้าดาวอะไรไม่มีพี่ไม่มีผมไม่ได้กินไก่ย่างอืมมีแต่ผักห้าดวงห้าดาวอะไร อืม
ผมหมายถึงแบบว่า skill อะฮะ skill ฟุตบอลไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องกินไก่ฮะ
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
เออ
skill ผม
อยากเห็น skill เนย์มาร์
ทีมงานครับขอรองเท้าหน่อยครับ
อันนี้คือคุณอุปกรณ์พร้อมแล้วใช่ไหมฮะ
เป็นไง
นี่คือ skill คุณเลี้ยงบอลอยู่เหรอตอนนี้
ใช่
ไหนเราเลี้ยงเลี้ยงไว้ผมดูหน่อย เฮ้ยบอลติดเท้าอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยพอละฮะพอละฮะบอลคุณติดเท้ามากคุณเรียนที่ไหนมา
อาจากบราซิลแคมบราซิลฮะออกมาจากท้องแม่นี่บอลออกมาพร้อมกันเลย
มันทำยังไงให้มันติดเท้าขนาดนี้
มันเป็นพันธุกรรมครับออกมาปุ๊บลูกบอลออกมาก่อนหัว
จริงเหรอ
ออกมาปุ๊บนี่หัวเขาออกมาที่หลัง
เฮ้ย
นี่
ถ้าผมอยากเลี้ยงติดเท้าแบบคุณนี่ได้ไหมฮะ
ไม่ได้เป็นพรสวรรค์ครับ
เหรออ่ะถ้าอยากจะโยกหลบอยากโยกหลบซ้ายเป็นไงโยกหลบซ้าย
อ่า ยกซ้ายปึ๊บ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 งี้นี่
นี่ ถ้าโยกหลบขวา
เฮ้ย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 ฮึบนี่
นี่ คุณนี่มันไม่ธรรมดาจริงนะ
เฮ้ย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 ฮับ
เฮ้ย
เฮ้ยฮับ
เฮ้ย
อืม
โอ้โหผมว่าคุณนี่คือ skill โดดเด่นมากนะมีอะไรจะพูดถึงแฟนบอลชาวไทยไหมฮะเขาโหวตคุณเนี่ย
ต้องบอกนะครับว่าอย่างนี้เนี่ย skill ระดับผมเนี่ยลูกบอลติดเท้านะฮะ
เออเออ เออ
ต้องเลือกให้ผมติด ที โอ ที วาย นะครับผมนะดูดูดู
อ่า นี่
นี่
รบกวนเดินออกไปแบบบอลเอ้ยพอแล้วเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอเคขอเขาแจ๊ะ เจอครับ รักมาก
ไม่อยากเจอมึงเลยกูพูดตรงไอ้เหี้ยมึงบ้ากันปะเนี่ยเหมือนกูเอาคุยเอากูมาคุยอ่ะคุณผู้ชมฮะทีมงานบอกมาฮะคุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งท่านที่เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งนักเตะ ที โอ ที วาย เดี๋ยวเราจะไปเจอกับเขานี่คือกองกลางที่เขาสถาปนาตัวเองบอกว่าเขาเป็นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์แม้จะไม่ได้ก็ตามอ่ะพูดถึงตัวนี้ทุกคนน่าจะพอรู้แล้วนี่คือจอจินโยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับจอจินโย สวัสดีครับพี่จอฮะ
สวัสดีครับโจโจโจ
ทำไมพี่พี่จอต้องโจ้ด้วยฮะ
มันเป็น character ครับมันมัน
เหรอ
character ครับ
คัตเตอร์
โจโจ
พี่จอพี่จอใส่ไวเลสดีๆก่อนนะพี่จอ
อิตาลีเขาใส่ผมตลอด
แต่พี่จอหน้าคุ้นมากเลยนะฮะเมื่อกี้ได้ไปโชว์ skill ฟุตบอลอะไรไม่มีเพิ่งมาแล้วฮะ
เออ ผมเพิ่งมาเมื่อกี้ครับ
พี่จอผมถามจริงๆครับพี่จอฮะ
ครับครับ
ทำไมต้องกระโดดเวลายิงจุดโทษ
อ่าเออเพราะว่ามันเป็นทักษะเจ้าเจ้าเฮ้ยครับอย่างเงี้ย
ทำไมคุณต้องกระโดดและทำไมคุณต้องโจ้โจ้ผมไม่เข้าใจครับคุณผู้ชมผมงงตรงคุณโจ้คุณคุณเฮ้ยอะไรฮะแล้วตอนนี้คุณทำผมดีๆได้ไหมฮะคุณปัดไปสักข้างหนึ่ง
มัน ครับ อันนี้มันเป็นทรงตอนยูยูโรครับ
อ๋อยูโรเป็นหัวสีขาว
ก็ฉลองฉันเจ้าเจ้าเฮ้ยตึ้ง
เอาตรงนะ
ครับ
เหมือนเทปเฮียเนี่ยเอากูมาคุยกับคนบ้าไอ้สัตว์แล้วกูต้องบ้าไปกับมันเนี่ยไอ้เหี้ยเอ่อไหนๆก็ดูบ้าดูเพี้ยนขนาดนี้แล้วช่วยฝากแฟนไทยให้เขาได้โหวตพี่จอจิงโจ้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เออ
แบบว่ารักจากใจรักใครมาจริงจริงมาจริงโจ้แจ๊ะมาจริงจริงโจ้แบบนั้นแบบนั้นต้องมีฮีและก็ต้องรักที่ดี
ดีๆ
และก็ต้องทำให้เป็นคนดี ฝากทุกคนโหวตให้จอจริงโยไอ้ยะเชเช ขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวก็ไปไปพี่จอจิงโจ้ป่ะ
สวัสดีครับ
เออ
เช ครับ
แล้วคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อฮะทีมงานบอกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเขา import มาแล้วเขามาถึงแล้วด้วยฮะนี่คือนักเตะดาวรุ่งที่ว่ากันว่าจะขึ้นมาแทนคริสเตียโน Ronaldo และลีโอเนล Messi เขาคนนั้นก็คือเอริเบลฮาแลนด์ขอเสียงปรบมือต้อนรับเอริเบลฮาแลนด์ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง เสื้อผิดด้าน แล้วเขาอยู่ต่อเราตรงนี้แล้วฮะนี่คือว่าที่นักเตะเบอร์หนึ่งของโลกเอริเบลฮาแลนด์เขาบอกกันว่าคุณเนี่ยโอ้โหฟอร์มคุณนี่แบบสดใสสู้ซ่าสู้ซ่าสู้ซี่ปาทังกี้ปาทังก้าเลยอะ เป็นเป็นอะไรเป็นส้นตีนอะไรแต่ว่าเขาบอกคุณนี่มีเท้าซ้ายที่ฉมังอะยิงซ้ายยิงขวายิงซ้ายยิงขวายักย้ายถ่ายไปถ่ายมาถ่ายไปถ่ายมาถ่ายดังปุ๊บถ่ายดังปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บเลยอะ เฮ้ยแต่เขาบอกว่าจ่ายบอลให้คุณปุ๊บคุณยิงปั๊บยิงปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บยิงปั๊บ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 ปุ๊บเลยอะ คุณคุณฮาอะไรฮะเนี่ยคุณฮาอะไรฮะ
ฮาลัน
ฮาลั่นอ๋อนี่คุณฮาลั่น อย่าบอกว่านี่คือคุณฮาลั่นไม่ใช่ฮาแลนด์เหรอ
ผมเนี่ยฮาแลนด์เนี่ยชอบฮาลัน ฮาลัน ฮาลันชอบฮาแลนด์
แล้วไงต่อ
ฮาแลนด์มันชอบฮาลัน
ฮาตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย ขำเหี้ยอะไรเยอะเนี่ย ผมว่าไอ้นี่ไม่ใช่แล้วฮะน่าจะไม่ใช่ฮาแลนด์ผมว่าน่าจะโดนตัวไหนมานะ ไปไปไหนก็ไปไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีคนปกติสักคนออฟฟิศเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์สามคนผ่านไปคุณผู้ชมฮะอาจจะฟังแล้วเฮ้ยพี่มาเอาตลกกันหรือเปล่าแต่วันนี้เราเชิญซูเปอร์สตาร์ของจริงมานะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับคริสเตียโน Ronaldo คุณน่าคุ้นมากเลยนะ
นานๆผมจะมาจากลอนดอนนะคุณแจ๊ค
คือคุณคริสเตียโน Ronaldo จริงๆผมผมผมชอบคุณมานานมากแล้วนะฮะ แล้วแล้วผม ฤดูกาลนี้เนี่ยได้ข่าวว่าคุณเนี่ยพาทีมเข้าสู่รอบสู่ทีมสุดท้ายผลงานส่วนตัวนี่ถือว่าก็อยู่ในฟอร์มโอเคคุณพอใจแค่ไหนฮะ อ้วกไหมไอ้สัตว์ได้ข่าวว่าคุณตีกับรังนิกเพราะว่าแผน สี่ สอง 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 นี่คุณคุณให้เขาเขาให้คุณ pressing เนี่ยคุณพอใจกับการ pressing ไหมฮะ คุณคุณเป็นเหี้ยอะไรครับคุณโดคุณเป็นเหี้ยอะไรครับเนี่ยคุณไม่ตอบคำถามนี้อ่ะคำถามคำถามใหม่ก็ได้กับแม็กควายที่เป็นกัปตันทีมเนี่ยคุณว่าคิดว่าเขาเหมาะสมกับการเป็นกัปตันทีมไหมฮะ จับตัวกูทำไมวะเนี่ยอันนี้คือน่าจะไม่พอ ตกลงแม่งพอใจหรือไม่พอใจวะไอ้เหี้ยงงละแล้วกับซาร่าเขายิงแซงคุณไปแล้วคนยกซาร่าไปเทียบกับ Ronaldo เนี่ยคุณคิดยังไงเอาซาร่าไปเทียบกับคุณคุณพอใจไหมฮะ Ronaldo เป็นไงเสี้ยนต่ำไอ้สัตว์ เสี้ยนต่ำเหรออ๋อบีบเสี้ยนออกเหรอ เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยผมผมอะไรฮะ คือตอบด้วยด้วยภาษากายแต่ผมเห็นคุณเสียงดังเยอะผมขออนุญาตจิบน้ำแทนคุณเลยผมกลัวคุณจะแบบไอ้นี่ไงกลัวคุณจะ เดี๋ยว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 ผมไม่ได้เป็นนักกีฬาแบบคุณผมก็กินได้ไหมฮะไม่ได้อะฮะไอ้ที่เขาเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ครับพี่โดพี่โดทำเหี้ยอะไรครับเนี่ยดูดูแล้วก็น่าจะได้สาระกันมากๆเลยฮะสำหรับการได้คุยกับ Ronaldo ปีนี้หวังแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยไหมฮะสำหรับ น่าจะแชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะก็ถือว่าเป็นเกียรติมากที่วันนี้ได้คุยกับพี่โดนะฮะขอบคุณพี่โดมากๆเลยฮะขอบคุณนะฝากอะไรแฟนๆชาวไทยนะฮะ ซุย
ของกู
อ้าวพูดได้นี่สัตว์มึงพูดแต่เหี้ยซุยซุยซุยเหี้ยทั้งหนามึงอะซุยไอสัตว์แต่ถ้ามึงไม่อยากซุยอย่างเดียวเนี่ยนะฮะและอยากมีส่วนร่วมในการโหวตนักเตะยอดเยี่ยมบอกเลยว่าไปโหวตกันที่ FIFA Online สี่ เพราะตอนนี้เขามีนักเตะคลาสใหม่ครับ ยี่สิบสอง TOTY มาเป็นส่วนหนึ่งในการโหวตนักเตะที่โชว์ฟอร์มเทพจนเข้าตาคุณกับ ยี่สิบสอง Team of the Year ฮะแต่ถ้าถามว่ามีใครกันบ้างเนี่ยเพียบพามาซุยเตอร์เปซี่กอกเต้จาจินจุงลูเบนดีเอสเนมาร์ฮาแลนด์ก็มาเอาเป็นว่ามีให้เลือกเพียบไปมึงเข้าไปโหวตกันได้เลยนะเว็บเนี่ยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์นี่แหละแล้วก็หรือว่าก็เข้าไปง่ายๆเลยนะฮะเว็บไซต์ของ อี เอ Sport FIFA Online สี่ มึงเข้าไปเลยนะฮะหรือว่าเข้าแฟนเพจ อี เอ Sport FIFA Online สี่ Thailand เข้าไปไปโหวตนักเตะยอดเยี่ยมโหวตได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคมซุย
เจ้า เจ้า เจ้าฮึบ
เจ้าพ่อเจ้าแม่ง อันนี้อันนี้อันนี้ยังไม่หมดอีกเหรอสายตรงมา คุยกับแจ๊ะอ่ะมา เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีวันเนี่ยเฟสเนี่ยมันมันไม่มีชื่อเฟสเฟสเล่นลงทุกนัดเลยนะ
อะอะไรนะฮะ
มันไม่มีชื่อเฟสนะ T T T O T Y ไม่มีเฟสได้ไง
เฟสเฟสอะไรนะฮะ
เฟสเฟสแมนเชสเตอร์เฟสแมนเฟสจากแมนเชสเตอร์ไง
อะไรนะฮะ
บราซิลไงเฟสบราซิล
ไม่ไม่ไม่อะไรทำให้มึงโทรมาฮะ ไอ้เฟสไอ้สัตว์มึงบ้าปะเนี่ย
เอ้า ก็ เขาโหวต
พอเลิก
โหวต Team of the Year
Can you hear that? It's Team of the Year time. Time for you and millions of fans to make your voices heard. But the best in the world need more than your voice. They need your vote. Right, you've got eighty nominees to choose from. The forces up front, maestros of the midfield, and brick walls that can't be beat. Only the best eleven can get into this team. So, what separates the great from the greatest? Well, that's where you come in. Back the best. Vote now for your Team of the Year.
ข่าวช่องเวรเพียนทั้งข่าวเพียนทั้งคุณ